สวัสดีค่ะทุกคน มาตามนัดนะคะ ห้าโมงเย็นเวลาประเทศไทยค่ะ วันนี้เป็น day ที่สองของ เก้าสิบ Day Challenge Live Challenge ฝึกไลฟ์ เก้าสิบ วันกับครูแอนนี่ค่ะ Day ที่สองในหัวข้อทำไมถึงออกมาทำสื่อออนไลน์นะคะ อันนี้พี่นุกก็จะมาเล่าให้ฟัง ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำตอบก็ช่วยตอบกันมานะคะ วันนี้พี่นุชจะพูดถึงว่าทำไมเราถึงออกมาทำสื่อออนไลน์นะคะ ก็คือตอนนี้ถ้าเรามีจะเปิดร้านขายของสักร้านหนึ่ง สิ่งที่เราต้องคำนึงก็คือเราต้องทำมองหาทำเลใช่ไหมคะ มองหาทำเลที่มีคนเยอะๆ มีลูกค้าเยอะๆ ของเราถึงจะขายดี ใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไปค่ะ เพราะอะไรทุกคนก็พอจะทราบ ก็คือโควิดเป็นเหตุสังเกตได้ใช่ไหมคะ ตอนนี้เจ้าของกิจการหลายๆกิจการปิด ปิดกิจการไป ร้านค้าไม่ไหวก็ปิดไปนะคะ คือตอนนี้เราก็ยังไงล่ะ ผู้คนก็เปลี่ยนการช็อป ทุกคนก็ save ตัวเอง ไม่ออกมาซื้อของตลาดนัดปิด แล้วเราถ้าเรายังเปิดร้านอยู่เราจะขายให้ใครล่ะคะ ผู้คนก็สั่งของตอนนี้สั่งซื้อเสื้อผ้าของใช้สั่งทางออนไลน์กันนะคะ ซึ่งสะดวกมากมาย แม้แต่อาหารก็ยังสั่งออนไลน์ มีฟู้ดแพนด้ามีไลน์แมนเยอะแยะเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราถึงต้องออกย้ายร้านค้าของเราใช่ไหม ย้ายร้านของเราเข้ามา เข้ามาอยู่ในโลกออนไลน์ เข้ามาหาลูกค้าในโลกออนไลน์ค่ะ วันนี้พี่นุชก็เลยคิดค้นหาคำตอบมาว่าทำไมพวกเราถึงต้องออกมาทำออนไลน์กัน พี่นุชคิดมาได้สามข้อสามข้อนะคะ สามข้อหลักๆเลยที่เข้าใจง่ายๆในเรื่องการทำออนไลน์นะคะ ก็คือหนึ่งนะคะ อืม เพราะโลกเราเปลี่ยนไปไวมากตอนนี้ใช่ไหมคะ ใครเข้ามานะคะ เม้นมาได้นะคะ ฝากกำลังใจได้ค่ะ ก็คือวันพี่จะเล่าถึงว่าทำไมต้องออกมาทำสื่อออนไลน์กันนะคะ ข้อหนึ่งที่พี่นุชคิดค้นมา คิดค้นมาให้สามข้อหลักๆ ง่ายๆ ในการเข้าใจง่ายๆนะคะ หนึ่ง เพราะโลกตอนนี้โลกเปลี่ยนไปค่ะ ไวมาก ทำอะไร อะไรอะไรก็เป็นออนไลน์ค่ะ ซื้ออาหารก็ซื้อออนไลน์ มี ไลน์แมน มีฟู้ดแพนด้าค่ะ ดู ดูหนังก็ไม่ต้องไปดูที่โรงหนังแล้ว ดู ดูในโทรศัพท์ค่ะ ดูออนไลน์ ฟรีด้วย ใช่ไหมนะคะ แล้วก็ เรียน ตอนนี้โรงเรียนก็ปิดนะคะ เรียนออนไลน์กัน เห็นไหมคะ ทุกอย่างเป็นออนไลน์ไปหมดเลย พี่นุชจะเล่าให้ฟังเรื่องการเรียนออนไลน์นะคะ เมื่อก่อนนี้พี่นุชทำโรงงาน มาเมื่อสักสิบปีที่แล้วพี่นุชทำโรงงาน แล้วพี่นุชอยากเรียนทำอาหาร พี่นุชก็ต้องพอวันหยุด พี่นุชตั้งตื่นแต่เช้าค่ะ นั่งรถ รถเมล์ นั่งรถเมล์เข้าไปเรียน เรียนทำอาหารในกรุงเทพค่ะ เพื่อแล้วก็ต้องเผื่อเวลาใช่ไหมคะ กรุงเทพรถติด เราต้องเผื่อเวลาที่ว่าจะไปให้ทันนะคะ ไปแล้วก็เรียนหนึ่งวัน หนึ่งวัน เย็นนั่งรถกลับ นั่งรถเมล์กลับบ้านสิงห์บุรีค่ะ ไปเรียนที่กรุงเทพนั่งรถกลับที่สิงห์บุรี ไปตั้งแต่เช้าตีห้าเลยค่ะ กลับถึงบ้านก็เลิกเรียนจากนู่นห้าโมงประมาณห้าโมงเย็น สี่โมงห้าโมงเย็น ถึงบ้านก็มืดดึกค่ะ เห็นไหมคะ เสียเวลาอะไร เสียเวลาไปหนึ่งวัน เสียค่ารถนะคะ เสียค่าเรียนไม่พอเสียค่ารถ เราไปวันหนึ่งเราก็ต้องมีค่ากิน เสียค่ากินอีก ถ้าเป็นยุคสมัยนี้นะคะ โลกออนไลน์ สบายมากเลยค่ะ แค่เราโอนหน่วยกิต ค่าเรียนให้ที่เขาสอนมีเยอะแยะเลยค่ะ เราอยากเรียนอะไร เราโอนไป เราก็เปิดเรียนใน เขาจะมีกลุ่มให้เรียน เปิดเรียนได้เลย จะเรียนกี่รอบก็ได้ใช่ไหม สะดวกสบายมากเลย ไม่ต้องเสียเวลา ไม่ต้องเสียค่ารถค่ะ แล้วก็มีเรียนฟรีด้วยตอนนี้ ที่ใครอยากเรียนอะไรลองเปิดเข้าไปดูเลยค่ะ ใน YouTube อะค่ะ สอนมากมายเลย มีสอน พี่นุชก็มีไปดูดูเรียนได้หลายอย่างเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ข้อสอง ข้อสองที่พี่นุชนำมาว่าก็คือทำไมถึงออกมาทำสื่อออนไลน์ สะดวกรวดเร็วนะคะ รวดเร็วทันใจทุกอย่างเวลาโอนเงินค่ะ โอนเงินมีโทรศัพท์เครื่องเดียวเปิดแอปธนาคาร เราโอนได้เลยค่ะ โอนเงินจ่ายเงินอะไรค่า ค่าไฟค่าน้ำค่าบัตรเครดิต โอนได้เลยค่ะ จ่ายได้เลยทันใจรวดเร็ว ไม่ต้องไปเสียเวลาไปที่ธนาคารนะคะ เพราะว่าตอนนี้ธนาคารก็คนเยอะ เขาก็เว้นระยะห่างค่ะ เว้นระยะห่างเราต้องไปนั่งรอข้างนอกธนาคาร เสียเวลาค่ะ ก็อย่างการส่งของ ส่ง ส่งของเหมือนกันเมื่อก่อนส่งไปรษณีย์ประมาณสามวัน สามวันก็ถึงนะคะ ต่างจังหวัด แต่เดี๋ยวนี้ส่งสั่งวันนี้ส่งเคอรี่ค่ะ เอ็กเพรส ไวมาก ส่งวันนี้พรุ่งนี้ได้รับของแล้วค่ะ ไวสะดวกรวดเร็วทันใจนะคะ ข้อสามที่นุชนำมาฝากก็คือทุกคนทำได้นะคะทำได้ทำออนไลน์ได้ด้วยต้นทุนที่ต่ำนะคะ ไม่ต้องเรียนไม่จบสูง ไม่ต้องมีใบประกาศนียบัตรอะไรเลยนะคะ แค่เรามีมือถือเครื่องเดียว ใช้มือถือเป็นนะคะ หัดเล่นฝึกเล่นนะคะทำได้ค่ะ ดูดูอย่างพี่นุชนะคะ เมื่อก่อนพี่นุชก็ไม่เป็นเลยค่ะ พี่นุชจะขายของ พี่นุชก็มีรูปภาพสินค้า พี่นุชก็ลงลงเฟซ แล้วก็บอกว่าขาย บอกราคาอย่างนั้นอย่างนี้ เงียบค่ะ ลูกค้าเพื่อนก็เงียบ ไม่ค่อยมีลูกค้าสนใจเท่าไหร่ เหมือนเราทำ เราคอนเทนต์ เรียกว่าคอนเทนต์ไม่ไม่โดนใจ รูปภาพไม่สวยนะคะ อ่านก็ ตอนนี้พี่นุชเริ่มเรียนรู้การทำภาพ การตัดต่อวิดีโอนะคะ อืม พี่นุชโชคดีค่ะ โชคดีที่มาเจอครูเอนนี่ค่ะ ครูเอนนี่สอนสร้างตัวตนค่ะ สอนสร้างเพจสร้างตัวตนให้เราออกมามีตัวตนค่ะ แล้วก็พี่นุชขอบคุณครูเอนนี่มากๆเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณแอดมินนะคะ ที่ให้คำแนะนำมาตลอดเลยค่ะ เวลาทำอะไรไม่เป็นก็ปรึกษาได้ และพี่นุชก็ยังเรียนรู้การทำภาพตัดต่อวิดีโอจากครูครูครูอีกหลายๆท่านนะคะ มีครูกุ๊ก ครูกุ๊กสอนสร้างรายได้ค่ะ และครูพี่นีพี่ครูพี่นีจะสอนสอนสูงวัยทำออนไลน์นะคะ สอนเข้าใจง่ายมากเลยค่ะ มีครูครูนาง แล้วก็โค้ชแมรี่ค่ะ ครูท่านเหล่านี้ท่านออกมาสอนในเพจนะคะ พี่นุชก็ดูท่านที่สอนแล้วก็จำมาค่ะจำมาทำ ตอนนี้เพจพี่นุชชื่อนุชกิฟฟารีน ก็เริ่มมีคนติดตามแล้วนะคะ แล้วก็ทำได้ดีขึ้นมากเลย ถ้ามีใคร อืม มีใครสนใจนะคะ ทำธุรกิจออนไลน์ ง่ายๆด้วยเงิน ลงทุนแค่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ พี่นุชยินดีค่ะปรึกษาพี่นุชได้พี่นุชยินดีให้คำปรึกษาและแนะนำนะคะ เราไม่ต้องสต็อกของ ไม่ต้องแพ็คไม่ต้องแพ็คของเองค่ะบริษัท จัดวางระบบไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ จัดการโฆษณาสินค้าทุกอย่างค่ะ แล้วก็ ลูกค้าเดี๋ยวนี้เก่งค่ะลูกค้าจะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งลูกค้าก็ เข้าไปใน ดูใน Google เข้าไปหาสรรพคุณของสินค้า ก็รู้แล้วค่ะอยากได้อะไร เราไม่ต้องทำอะไรมากค่ะ แล้วก็ เราต้อง ก็ฝึกฝึกค่ะฝึกหัดทำบ่อยๆนะคะ ใครสนใจก็ ทักพี่นุชมาได้นะคะในเพจ นุชกิฟฟารีนค่ะพี่นุชยินดีให้คำ แนะนำค่ะ แล้วก็ปรึกษาได้นะคะอยากทำธุรกิจด้วยกันโตไปด้วยกันนะคะ สนใจทักมาเลยนะคะวันนี้พี่นุชก็มี เรื่องมา บอกมาแนะนำค่ะถึงการออกมาทำสื่อแค่นี้นี่นะคะ มีสามข้อหลักๆค่ะ ที่พี่นุชเล่ามานะคะถ้าใครเข้ามาดูย้อนหลังก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่นุชด้วยนะคะสามข้อในการทำออกสื่อออนไลน์ง่ายๆค่ะข้อหนึ่งโลกมันเปลี่ยนไปไวค่ะ เราก็ต้องเปลี่ยนไปตามยุคสมัยของโลกนะคะ ข้อสองสะดวกรวดเร็วรวดเร็วทันใจมากเลยค่ะ ไม่ว่าเราจะทำอะไร ค่ะ แล้วก็ข้อสามทุกคนทำได้ทำได้แน่นอนค่ะพี่นุชเองพี่นุชยังทำได้ ทุกคนไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดนะคะ พี่นุชฝึกหัดพี่นุชทำได้พี่นุชทำได้ทุกคนก็ทำได้ค่ะ ถ้าใครสนใจอยากมาร่วมธุรกิจ ง่ายๆลงทุนแค่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ ก็ทักพี่นุชมาได้ค่ะนุช จ้ะยินดียินดีนะคะ ให้คำปรึกษาค่ะ วันนี้พี่นุชก็ ไปแล้วนะคะแล้วก็พรุ่งนี้ พบกันใหม่นะคะ day ที่สามวันนี้เป็น day ที่สองนะคะเราจะเจอกันเก้าสิบวันเก้าสิบ day Live Challenge ฝึกไลฟ์เก้าสิบวันกับครูแอนนี่นะคะ ค่ะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ พรุ่งนี้พบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ